มาจ้ามาแต่งหน้ากันนะ ลุคนี้เป็นแบบว่าส้มๆนูดๆเริ่มต้นที่สเปรย์น้ำแร่เหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้ใช้ odbo เบอร์สอง ซึ่งมันก็จะเข้มกว่าหน้านิดนึงอะนะคะ ก็แต่ว่าในคลิปเนี่ยมันจะดูเหมือนเอ้ยพอดี แต่จริงๆคืออ่าระหว่างวันมีการ drop นิดนึงนะคะ แล้วก็สีมันจะโทนค่อนข้างที่จะเหลืองนะคะ ใครเป็นคนผิวเข้มสามารถใช้เอ่อตัว cushion odbo ตัวนี้ได้เลยนะคะปามีรีวิวไปแล้วไปหาย้อนดูกันได้นะคะ ก็ถือว่าดีปกปิดค่อนข้างดีนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้เป็นคอนซีลเลอร์ใต้ตาไปเลยนะคะ ลงแก้มกันก็จะใช้เป็นมองแรงเบอร์สองตัวนี้นะคะ เป็นแบบว่า cream blush สีแบบชมพูอะไรอย่างงี้นะคะ คือแบบสีมันน่ารักมากก็อยากใช้แล้วกลิ่นหอมมาใช้ odbo ตัวนี้เบอร์ศูนย์สองนะคะ มันจะเป็นโทนแบบน้ำตาลอมส้ม แต่วันนี้เราใช้เป็นสีแบบน้ำตาลนวลๆตุ่นๆที่มาลงตา แล้วก็ค่อยใช้เอ่อ shimmer นะคะในการแบบ add ลงไป ซึ่งวันนี้ตาเบา มันจะเป็นความแบบนูดๆนวลๆไม่ได้เยอะอะนะคะ ไม่ได้บล็อกตาแน่นอะไรอย่างเงี้ย เป็นความแบบที่สามารถใช้ everyday look ก็ได้อะไรเงี้ย party look ก็ได้นะคะ ก็ส่วนมากก็จะใช้เป็นสีอ่อนนะคะ ในการลงทั้งอ่าตาบนตาล่างนะคะ แล้วก็เอา glitter เนี่ยมาทำเป็น dolly eye แบบนี้นะคะ ตามในคลิปเลย แล้วก็เอ่อเอาสีน้ำตาลเข้มสุดใน palette เนี่ยมาทำเป็นแบบ dolly eye อีกทีนึงเนาะ สร้างแสงและเงาให้มันมีตาตุ่ยๆนิดนึงนะจ๊ะ ก็จะตามนี้กรีด eyeliner คิ้ว Press All Day All Night ดีมากๆ แนะนำเลย คือชอบมากตั้งแต่ซื้อมาใช้ทุกวันแล้วติดทนมาก เขียนคิ้วเหมือนเดิมค่ะ Cathy Doll ตัวนี้นะคะ Brow Stroke เนาะ เขียนดีติดทน เขียนง่ายชอบ love มากๆเลยนะคะ มันเป็นเมจิไง มันก็เลยเขียนง่าย มาดัดขนตาแล้วก็ปัด mascara ด้วย บี โอ บี ตัวนี้ซื้อมานานแล้ว แล้วก็ไม่ค่อยไม่ไม่เคยได้ใช้ให้ดูเท่าไหร่เนาะ ก็ค่อนข้างปัดดีแต่ว่าอ่ามันก็จะเลอะเทอะนิดนึงตามสไตล์คนที่ปัด mascara ไม่เก่ง แต่ว่าค่อนข้างทำให้ขนตามีความแบบอุยฟูดีนะคะ มีขนตาขึ้นมาเลยดูสิ อ่ะปัดแก้มกัน meilinda ศูนย์ห้า ก่อนไม่ค่อยได้ใช้เลย แต่วันนี้จะเป็นโทนนูดส้มนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้ผสมกับ Mini Star ที่เป็นไฮไลท์นะคะ สีน่ารักมากๆมันจะดูกลมกลืนกับตามาก มันจะมีความ nude nude นวลนวลส้มส้ม nude nude ยังไง แล้วก็ลิปนะคะ ตัวนี้ของ Cathy Doll เนาะเบอร์หนึ่งเป็นรูปแมวนะคะ แล้วก็ใช้ gloss ของเอ่อ Mafix อ่าตบลงไปด้วยนะคะ gloss อะไรก็ได้ที่คุณมีนะคะบามีแค่ gloss Mafix นะคะ ก็จะเป็น finish look มานี้นะคะ แบบนวลๆแบบมีความแบบ clean clean ไม่เยอะเกินไปสวยผู้ดี อังกฤษโอเคมากๆ ชอบสุดๆเลยนะคะ